เรื่องสั้นกระดิ่งวิเศษของหมอหลิว ในเมืองโบราณแห่งหนึ่งของมณฑลยูนนานมีหมอสมุนไพรชื่อหลิวเจี้ยนผู้มีกระดิ่งทองเหลืองเก่าแก่ห้อยอยู่หน้าร้านยาเสียงกระดิ่งของเขามีความพิเศษตรงที่ไพเราะจับใจผู้คนที่ได้ยินอย่างประหลาดแต่น้อยคนนักจะรู้ว่ากระดิ่งใบนี้มีความลับที่ซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่มีคนป่วยมาหาหมอหลิวเขาจะให้คนไข้นั่งฟังเสียงกระดิ่งก่อนจ่ายยาเสมอบางคนก็แอบนินทาว่าหมอหลิวเพี้ยนบ้างก็ว่าแก่แล้วหลงหลงลืมลืมแต่คนไข้ทุกคนที่มารักษากับเขากลับหายป่วยเร็วกว่าที่คาดอย่างน่าอัศจรรย์ วันหนึ่งมีเด็กชายจากตระกูลร่ำรวยคนหนึ่งชื่อหวังเล่อป่วยด้วยโรคประหลาดที่ไม่มีใครรักษาได้เขาไม่ยอมพูดจากับใครไม่ยอมกินข้าวและซูบผอมลงทุกวันพ่อแม่พาไปหาหมอมามากมายแต่ก็ไม่ดีขึ้นจนมาถึงร้านของหมอหลิวเป็นที่สุดท้าย ให้เด็กน้อยนั่งฟังเสียงกระดิ่งสักครู่หมอหลิวบอกพ่อแม่ของหวังเล่อ ขณะที่หวังเล่อนั่งฟังเสียงกระดิ่งน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาแล้วเขาก็เล่าว่าที่ไม่ยอมพูดเพราะเสียใจที่พี่ชายถูกส่งไปเรียนที่เมืองหลวงไม่มีใครเล่นด้วยหรือฟังเขาพูดอีกแล้ว หมอหลิวยิ้มอย่างเข้าใจกระดิ่งใบนี้มีพลังพิเศษมันช่วยเปิดหัวใจของผู้คนให้กล้าบอกความในใจที่ซ่อนเร้นเขาอธิบายบางครั้งโรคภัยก็เกิดจากความทุกข์ในใจที่ไม่ได้ระบายออกมา พ่อแม่ของหวังเล่อได้ยินก็ตระหนักว่าที่ผ่านมาพวกเขายุ่งแต่กับการทำมาหากินจนลืมใส่ใจความรู้สึกของลูกพวกเขาจึงเริ่มใช้เวลากับหวังเล่อมากขึ้นพาไปเที่ยวและฟังเขาเล่าเรื่องต่างๆไม่นานหวังเล่อก็กลับมาร่าเริงและมีสุขภาพแข็งแรงดังเดิม เรื่องราวของกระดิ่งวิเศษแพร่สะพัดไปทั่วเมืองผู้คนต่างพากันมาขอฟังเสียงกระดิ่งบ้างก็มาเล่าความทุกข์บ้างก็มาระบายความในใจจนร้านของหมอหลิวกลายเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนในเมือง หลายปีต่อมาเมื่อหมอหลิวชราภาพมากเขาจึงเรียกลูกศิษย์คนสนิทมาบอกความลับความจริงแล้วกระดิ่งใบนี้ก็เป็นแค่กระดิ่งธรรมดา แต่เมื่อเราตั้งใจฟังใครสักคนด้วยหัวใจที่เปิดกว้างไม่ตัดสินไม่ดูถูกผู้คนก็จะรู้สึกปลอดภัยและกล้าเปิดใจ นั่นต่างหากคือยาที่ดีที่สุดสำหรับจิตใจที่บาดเจ็บ ลูกศิษย์ได้สืบทอดวิชาและปณิธานของหมอหลิวต่อมาแม้หมอหลิวจะจากไปแล้วแต่เสียงกระดิ่งยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของผู้คนเตือนให้รู้ว่าการรักษาที่แท้จริงนั้นต้องเริ่มจากการรักษาใจก่อนเสมอ ข้อคิดจากเรื่อง 1. การรักษาโรคไม่ได้มีเพียงแค่การใช้ยาแต่ต้องดูแลทั้งกายและใจไปพร้อมกัน 2. บางครั้งสิ่งที่คนเราต้องการไม่ใช่คำแนะนำหรือคำสอน แต่เป็นคนที่พร้อมจะรับฟังด้วยใจที่เข้าใจ 3. ความทุกข์ที่ถูกเก็บซ่อนไว้อาจกลายเป็นโรคภัยที่รักษายาก 4. การเป็นผู้รับฟังที่ดีสามารถช่วยเยียวยาผู้อื่นได้มากกว่าที่คิด 5. บางครั้งพ่อแม่อาจหลงลืมความสำคัญของการใส่ใจความรู้สึกของลูกเพราะยุ่งแต่กับการทำมาหากิน